สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ คือมีเพื่อนๆนะ หลายคน ถามว่า อุปกรณ์พวกเนี้ย อุปกรณ์ USB นะ อุปกรณ์ USB ทั้งหลายเนี่ยนะ สามารถชาร์จ ด้วย แผงโซลาร์เซลล์ นะ สามารถชาร์จด้วยแผงโซลาร์เซลล์ได้หรือเปล่า นะ ก็ ต้องตอบว่าได้นะครับ ชาร์จได้นะ แต่เราต้องมี อุปกรณ์เสริมนิดหน่อย นะครับ ต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อย ครับ ก่อนอื่นเรามาดู ตรงนี้ก่อนนะครับ คืออุปกรณ์พวก USB ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ปกติเราก็จะชาร์จ ด้วยไฟบ้านนะไฟบ้านหรือว่าเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ พวกมือถืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ปกติเราก็จะเอามา ชาร์จ อุปกรณ์พวกนี้นะครับเราก็ ทำการชาร์จปกติไปเลย นี่ ไฟมาไหม ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ เดี๋ยวนะเปิดสวิตช์ก่อน <coughs> เปิดสวิตช์เรียบร้อย ปกติเราก็จะชาร์จกันแบบนี้นะ นี่ จะเขียน in หมายความว่า input เราก็ชาร์จได้ นะ ไม่ว่าจะเป็น พัดลมเล็กๆอะไรพวกนี้ power bank นะ power bank ต่างๆนี่ไม่ใช่ Type C <coughs> ทำไมไม่เข้า มันเต็ม มันเต็มแล้ว นะปกติเราก็ชาร์จกันแบบนี้ คือผ่านอะแดปเตอร์ นะผ่านอะแดปเตอร์ ทีนี้เรามาดูไฟก่อน มาดูแรงดัน แรงดัน ของอะแดปเตอร์นะ แรงดันของอะแดปเตอร์พวกนี้ โดยการเช็คดูว่ามัน มีแรงดันมากี่โวลต์ มีแรงดันมากี่โวลต์นะ เช็คดูเลย ว่ามีแรงดันมากี่โวลต์จากอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ ไม่นิ่ง 5.2 โวลต์ 5.1 นะ อะแดปเตอร์พวกนี้ก็จะมีแรงดัน คือจ่ายมา 5.5 โวลต์ที่ตัวเลขกลมๆนะ 5 โวลต์ ส่วนกี่แอมป์นั้นก็ขึ้นอยู่กับหัวชาร์จตัวนี้ว่าผู้ผลิตเขา ให้ใช้ได้กี่แอมป์อะไรประมาณนี้ เราจะเช็คก็ได้นะ เช็คว่ากี่แอมป์ 5 โวลต์ โดยการเช็คแบบนี้ 5 โวลต์กี่แอมป์อ้าวกี่แอมป์เราก็เช็คเลย 2.3 แอมป์ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแอมป์ที่ได้จากหัวชาร์จตัวนี้ หัวอะแดปเตอร์ นะ มันก็ขึ้นอยู่กับ หัวชาร์จรุ่นไหนรุ่นไหนนะ ว่ามันจะกี่แอมป์กี่แอมป์ คือที่ทำให้ดูแบบนี้นะ ก็เพราะว่าเวลาเราไปชาร์จ โซลาร์เซลล์ เวลาเราเอาไปชาร์จโซลาร์เซลล์นะ แรงดันของโซลาร์เซลล์ ของแผ่นโซลาร์เซลล์ที่ได้จากแสงแดดเนี่ยนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงตามแสงแดดแรงแดดอ่อน นะแรงดันมันก็จะไม่เท่ากัน ทีนี้เราถ้าเราเอา อุปกรณ์ มาชาร์จเลยเนี่ย แรงดันมันก็ไม่นิ่งไง ไม่นิ่ง แต่ถ้าเราชาร์จแบบนี้แรงดันมันนิ่ง ชาร์จโดยผ่านอะแดปเตอร์ พวกนี้ แรงดันมันนิ่งคืออยู่ที่ประมาณ5โวลต์นะ ครับ อย่างที่บอก ข้างต้นนะ ว่าเราต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดหน่อย นะ ก็คือจัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมี แผงวงจรของ power bank เก่าๆนะที่ไม่ได้ใช้ ในที่นี้ใช้เป็นรุ่นนี้นะแต่ที่จริงมันไม่เสียอะไรนะ นี่ เป็นรุ่นนี้เลยมีหน้าจอ นะ มีบอกว่า5โวลต์9โวลต์12โวลต์นะ เราก็มาต่อด้าน เขาเรียกว่าอะไรด้านขาออกคือ output นะ จุดนี้ บวกจุดนี้ลบ ขาออก จุดที่ต่อไปแบตเตอรี่เนี่ย นะ ต่อบวกลบออกมาเราก็จะได้ขั้ว ข้อต่อ จุด connect นะที่เป็นแบบนี้ ส่วน ด้าน input ก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะมันมีด้าน input ของเขาอยู่แล้วเนี่ย นะ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นี่ด้าน input ด้านนี้เราก็ไปเสียบที่แผงโซลาร์เซลล์ นะอุปกรณ์ก็มีเลย เราก็ต้องมีสายนี้นะ เราก็จะมีสายนี้นะคือ ตัวนี้ก็เป็นแผงวงจรนะเป็นวงจรจากpower bank เก่าๆที่มันเสียแล้วอ่ะ เราเอาเฉพาะหัวตัวเมีย ใช่ไหมเขาเรียกหัวตัวเมียนะ ไอ้ USB เนี่ยนะ เพื่อที่จะมาเสียบแบบนี้ เอาไว้เป็นจุด connect เสียบแบบนี้ นี่ อันนี้เราก็จะไปต่อที่แผงโซลาร์เซลล์ นะ จุด connect เราก็เสียบที่แผงโซลาร์เซลล์ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ออกมานี่ เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบ ต่ออีกทีหนึ่งแบบนี้ นี่ นะ ประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ นี่เตรียมอุปกรณ์ไว้ตรงนี้นะครับ ดูแผงกันก่อนเลยแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด20 วัตต์ 6 โวลต์นะ ไซส์ไม่ต้องดู20 วัตต์ 6 โวลต์นะเป็นแผง 6 โวลต์ในระบบ 6 โวลต์ แล้วก็ตาก ไปที่ตรงแดดเลยนะ เอาให้โดนแดดได้ให้มากที่สุด เดี๋ยว นี่อย่างนี้เลย ต่อสายออกมานะครับ ต่อสายออกมา ก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วเราก็เอา ตัวนี้หลุดไปแล้ว ตัวนี้หลุดไปแล้วขอตัดภาพก่อนนะครับ ครับ ต่อจุด connect ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะ นี่ เราก็เอาสาย มาต่อตรงนี้อีกทีหนึ่ง นี่ครับ แล้วก็เอา นี่ มาเสียบชาร์จเลย นี่นะครับ ขึ้น ว่า in แล้วก็9โวลต์ ไฟเข้าที่9โวลต์ นะ อันนี้คือการต่อชาร์จโดยตรง นะ ก็ชาร์จได้นะ แผงก็ตากแดด คือแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ชาร์จได้ไฟเข้าเรียบร้อย เขาเรียกว่าต่อแบบโดยตรง นะ ต้องสลับหัวไปหัวสลับมาเนี่ยละ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเอ่ย ขึ้นอยู่นะชาร์จได้ นะ อันนี้ต้องดูไฟตรงนี้นะครับ ขึ้นละ คือชาร์จได้ต่อโดยตรง นะ ทีนี้ข้อเสียของการต่อโดยตรงเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าอุปกรณ์พวกนี้นะ เขาทำมา ไว้รับไฟ ขาเข้าคืออินพุต เท่าไหร่สูงสุดได้เท่าไหร่ บางรุ่นบางอะไรมันก็ไม่เหมือนกันนะ คือเราต่อไปเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดการเสียหายได้นะเพราะบางที แดดแรง บางทีแดดแรงไป ไฟมันแรงดันมันก็แรงขึ้นนะ นี่ อันนี้ที่เรากล้าเสียบเพราะว่า แดดมันไม่ค่อยมี มันก็คงจะชาร์จประมาณ 5-6 โวลต์ นะ นี่ ชาร์จได้ ทีนี้ เราก็ต้องมา คือตอนขาเข้าเนี่ยไฟมันไม่เสมอไฟมันไม่เรียบนะแรงมั่งค่อยบ้าง แต่ขาออกเนี่ย มันต้องให้ได้คงที่นะ ในที่นี้มันคือมันออก ในพวก power bank เนี่ยนะ มันทุกอย่างอ่ะ มันก็จะต้องออกที่5โวลต์ กลมๆ5โวลต์ แต่ขาเข้านี่5ก็ได้6ก็ได้7ก็ได้8 9นะ แล้วแต่แดด เราก็เลยจะเอา แผงวงจรนะ แผงวงจร ไอเนี้ยเก่าๆนะ power bank เก่าๆเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ใช้ได้อยู่เนี่ย เราก็ จะเอามาทำเป็น ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ตัว charger ให้มันเป็น charger ให้มันเหมือนในระบบไฟใหญ่ๆขึ้นมา มันก็คือไฟเข้าตั้งแต่5โวลต์ถึง9โวลต์ถึง12โวลต์ แต่ออกเนี่ย ออกแค่5โวลต์ เพื่อให้รองรับกับอุปกรณ์พวกนี้ ใช่ไหม ไฟมันก็จะเสถียร คงที่ นะ ก็โดยการต่อแบบนี้ครับ นี่ ขาออกหมายถึงมันออกมาที่แบตเวลาเราชาร์จนะ ไฟก็จะเข้าที่แบต เราก็ต่อขั้วบวกขั้วลบ ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวเมีย แต่อันนี้มันมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย หลักคือเราจะใช้ตัวเมีย นะ เพื่อให้มันเสียบตัวนี้ได้ นี่ แค่นี้เอง power bank รุ่นนี้ มีหน้าจอนะ เราก็เอามาเสียบ เอาไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ขนาด6โวลต์อันนี้นะ มาเสียบที่นี่เลยอันนี้ไม่มีแบตอยู่นะ นี่เสียบปุ๊บก็แสดงสถานะ ว่า in 9 โวลต์ นะ9โวลต์ อ้าว แล้วเราก็ เอาสาย มาเสียบที่นี่ นี่ เพื่อเอาไปชาร์จอุปกรณ์ พวกนี้ อ้าวชาร์จหัวไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนสายก่อน แม่เนาะ เปลี่ยนสายก่อนเปลี่ยนท็อตมัน อันนี้มันมีไทซีเสียบด้วย เอาไทซีมาเสียบตรงนี้ นี่ บ่งบอกสถานะละอิน ที่9โวลต์9โวลต์ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาเสียบ นี่ เสียบทอดขา ออก เราลองเช็คดู ไฟตรงนี้นะครับ เข้าไหม ไม่เข้า แดดไม่มีครับ ตัวนี้ ไม่เข้าเหมือนกัน ครับหรือชาร์จที่ตรงนี้ได้เลยนะ นี่เอาหนึ่งเอาสองเนี่ย เราก็เสียบไปเลย นี่ขึ้นเลยเห็นไหม บ่งบอกว่ามันชาร์จอยู่ ที่5โวลต์ เพราะว่าถ้าเรามี charger เนี่ย ไฟมันจะมาที่5โวลต์เสมอ เพราะ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ มันจะผ่านตัว charger ตัวนี้เปรียบเสมือน charger นะ ออกมา ชาร์จที่5โวลต์ ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวอุปกรณ์พวกนี้ จะระเบิด <laughs> overheat นะ เพราะมันเข้าที่5โวลต์แต่ถ้าเราไม่ผ่าน charger ตัวนี้ คือถ้าไม่ผ่านก็มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่ผ่าน เราก็ต่อโดยตรงเลย นี่ตัวนี้ก็จะ บอกว่า9โวลต์ ส่วนตัวเมื่อกี้ที่เสียบตรงนี้บอกว่า5โวลต์ นะ มันก็ ทำให้อุปกรณ์บางตัวที่เขามันไม่รองรับ ชาร์จ9โวลต์ ก็จะเสียจะ overheat นะ game over <laughs> นะแต่ตอนนี้แดดมันอ่อน มันก็ได้กำลังไฟไม่เท่าไหร่หรอก แดดไม่มีเลย สลัวครึม อึมครึม นะ โอเคก็จะประมาณนี้คือมาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เฉยๆ นะเพื่อนๆก็ไป <coughs> ดัดแปลง เอาก็แล้วกัน ก็จะประมาณนี้มัน ใช้แผง วงจรของ ไอเนี่ย Power bank แผงวงจรของ power bank เก่าๆที่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วนะแต่ว่ามันใช้ได้นะ เอามาทำเป็น charger เพื่อ save อุปกรณ์ เพื่อให้มันชาร์จ 5 โวลต์เนี่ย แต่ตอนนี้เราเสียบชาร์จโดยตรง <coughs> แต่ก็คิดว่าอุปกรณ์พวกนี้ พวก power bank เนี่ยเขาจะทำมารองรับอยู่แล้ว มารองรับว่าให้ ไฟเกิน 5 โวลต์ก็อาจจะได้นะ 5 โวลต์ 7 โวลต์ 9 โวลต์เนี่ยมันก็น่าจะได้อะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ นะ ไม่ได้